เดี๋ยวเรา เตรียมอุปกรณ์เข้ามานะครับ ผลงานของโรงเรียน คันนายาวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะยกตัวอย่างให้วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์นะครับผู้ชนะเลิศกับรองชนะเลิศนะครับ อันดับหนึ่งอันดับสองนะครับก็ผู้ชนะเลิศอันดับ ชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ให้เราได้ฟังกันนะ อ่ะมานอกนั้นเอามา ให้เห็นได้เลยนะครับว่าวันนี้น้องๆนั้นว่าส่งผลงานมายังไงนะครับอีกอันหนึ่งครับตั้งเลยนะครับอ่ะมาเชิญครับ ผู้ที่ชนะเลิศนะครับ กับรองชนะเลิศจะได้ออกมานำเสนอผลงานนะครับเริ่มต้นจากรองชนะเลิศก่อนนะครับปรบมือให้กับเด็กหญิงกัลยากรโฉมงามนะฮะ อ่าที่สองก่อนเราฟังที่สองก่อนนะครับเรียนอยู่ชั้นป หก นะครับอ่าดึงออกมาเลยครับดึงออกมาเลย เริ่มต้นภาพนี้นะครับองค์ประกอบของภาพเป็นยังไงบ้างฟังเรื่องราวไปด้วยดูภาพไปด้วยเชิญครับ
ทุกๆ ครั้งที่ฉันได้นั่งเรือในคลองแสนแสบ ฉันก็จะรู้สึกสงบ ร่มเย็นและสบายใจอย่างบอกไม่ถูก และทุกๆ ครั้งที่ฉันได้นั่งเรือในคลองแสนแสบ ฉันก็ได้เห็นกรุงเทพในอีกมุมหนึ่ง ซึ่งฉันไม่เคยเห็นมาก่อน และได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่ใช้ชีวิตอยู่ริมฝั่งคลองแสนแสบ ที่แสนจะเรียบง่าย และเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข จนฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือกรุงเทพมหานคร เมืองซึ่งเต็มไปด้วยความหรูหรา ความเร่งรีบ ความวุ่นวาย และสับสน ยังแฝงไปด้วยความสุขจากธรรมชาติที่หลายคนยังไม่เคยได้รู้ถึงความสุขเช่นนี้ ขอเอามือ ซึ่งไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน แต่แค่มองออกมารอบกายเราก็จะเจอธรรมชาติที่ไม่เคยหนีเราไปไหน ขอให้เราเดินเข้าไปหามัน ธรรมชาติก็จะให้ความสุขกับเราอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ต่อไปจะเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับปรบมือให้กับน้องสิริลักษณ์วิโรจนากรครับขอเสียงปรบมือหน่อยอ่ามาเลยฮะ
ในวันแห่งหนึ่ง ฉันและน้องได้เดินทางจากบ้านไปโรงเรียนด้วยเรือเป็นครั้งแรก และฉันได้สังเกตว่าข้างหัวเรือมีตรากรุงเทพมหานคร และฉันคิดว่าคงเป็นเรือที่กรุงเทพมหานคร สร้างมาเพื่อให้ประชาชนสัญจรทางน้ำได้สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายของประชาชน และฉันเห็นและ และฉันเห็นวัดและมัสยิดของชาวพุทธและอิสลาม หรือมุสลิมนั่นเอง ที่อาศัยอยู่ข้ามแม่น้ำลำคลอง และฉันได้สังเกตเห็นการสร้างท่าน้ำเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และห่างไปไม่ไกลอีกมาก ฉันก็เห็นสวนสาธารณะที่มีเครื่องเล่นให้เด็กเล่นมีกระบะทรายที่น่าเล่นอีกด้วย มีคนดำน้ำหาหอย และมี และ และฉันนั่งจนเพลินมารู้ตัวอีกทีก็ถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลชนะเลิศนะครับมอบรางวัลให้เลยนะครับมาเลยรางวัลชนะเลิศครับขอเสียงปรบมือครับนะครับ นะครับแล้วก็รองชนะเลิศครับนะครับคุณน้องครับอ่ะเดี๋ยวช้าๆนะครับด้านหน้าเลยครับผมอ่า รองชนะเลิศนะครับและอีกรางวัลหนึ่งนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะฮะหรือที่สามนั่นเองเด็กชายนรากร ลายสังครับอ่าขอเสียงปรบมือหน่อยตอนนี้ปรบมือกับผู้ชนะจากการประกวดวาดรูปก่อนครับ เอาละครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับ